ผมเป็นวัยรุ่นทั่วไปที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องสุขภาพมากนักเท่าไหร่ ผมใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ทำในสิ่งที่อยากทำ กินในสิ่งที่อยากกิน จนกระทั่งวันหนึ่ง มีบางสิ่งบางอย่างได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผม เธอคนนั้นได้มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผม แต่ผมก็ไม่สนใจ และยังใช้ชีวิตอยู่เหมือนเดิม เธอตามผมไปทุกที่ โดยพักหลังนี้ผมรู้สึกว่าผมเข้าห้องน้ำบ่อยขึ้น จนวันนั้นมาถึง เธอเล่นงานผมอย่างหนัก จนผมหมดสติไป หลังจากวันนั้น ผมจึงหันมาดูแลตัวเองมากขึ้น ออกกำลังกายมากขึ้น และผมก็บอกกับเธอว่า
เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว
แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ไม่ยอมออกไปจากชีวิตผม ผมจึงต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทุกวันอยู่กับเธอคนนี้ เบาหวาน